ลูกจ้างสูบบุหรี่ในห้องน้ำสถานประกอบกิจการ ถือว่ามีความผิดหรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย หากโรงงานของนายจ้างผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือมีวัสดุส่วนประกอบที่ติดไฟง่าย และโรงงานเคยถูกไฟไหม้เสียหายมาก่อน นายจ้างประกาศห้ามพนักงานทุกคน สูบบุหรี่ในห้องน้ำภายในสถานประกอบกิจการ และบริเวณโรงงานทุกพื้นที่ เมื่อมีลูกจ้างแอบเข้าไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำภายในอาคารโรงงาน จึงถือว่าการกระทำของลูกจ้างนั้น เป็นการฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้าง เป็นกรณีร้ายแรง นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน